สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีมีน ในเดือนพฤษภาคม อี พี ที่สองกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน เดือนมีนาคมนี้ เอ้ย เดือนพฤษภาคมนี้คุณจะเป็นยังไงนะคะ ที่ผ่านมานะคะ คุณได้ต่อสู้ฝ่าฟัน กับความรักครั้งนี้มาด้วยตัวคุณเองนะคะ มันก็จะชนะค่ะ คุณเห็นไหมคะ ชายคนนี้เขาไปต่อสู้ไปสู้รบมาแล้วเขาก็ได้ธงแดง เขาได้ชัยชนะค่ะ แต่ความแต่ชัยชนะครั้งนี้มันคือโอกาสนะคะ เป็นโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้นความรู้สึกใหม่ๆค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ตัวคุณเองอ่ะมีนะคะ มันเติมเต็มได้ด้วยตัวคุณเอง ถึงแม้ว่าความรู้สึกครั้งนั้นนะมันอาจจะดูเหมือนอึดอัดหรือว่ารู้สึกว่ามัน รู้สึกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะ เหนื่อยอะค่ะ อยากจะหยุด อยากจะพักผ่อน อยากจะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่คุณได้มาค่ะ แต่คุณก็ไม่สนใจค่ะ คุณก็จะฝ่าฟันมันไปได้ตัวคุณเองนะคะ คุณจะฝ่าฟันมันไปได้ แล้วคุณก็ พร้อมที่จะสูญเสียอะไรบางอย่าง คุณจะต่อสู้กันมันมา คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขามีถ้วยอยู่สองใบ เขาสามารถที่จะทิ้งถ้วยใบนี้ได้โดยที่เขาไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ แล้วก็เป็นราชินีถ้วยด้วยนะคะ เขาอาจจะคิดมาก อาจจะอะไรยังไงก็ตามอะค่ะ แต่คุณก็อยู่ได้ ฉันเหมือนกับ ตัวคุณเองก็หยิ่งหยิ่ง เขาเรียกว่าอะไร มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ มั่นใจในความรู้สึกของคุณด้วย มั่นคงกับความรู้สึกของคุณด้วยนะคะ แล้วก็ ปัจจุบันคุณก็ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ต่อสู้อะไรใหม่ๆ ด้วยตัวคุณเอง คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาไม่มีอะไรเลย มีใส่เท้าเปล่ามา เหมือนกับคุณต้องแลกอะไรมา คุณจะต้องทำอะไรด้วยตัวคุณเอง คุณจะ ทำมันด้วยตัวคุณเองทั้งนั้นค่ะ คุณตัดสินใจแล้ว หนึ่งดาบ สิ่งที่คุณได้มาถึงแม้ว่ามันจะสูญเสียอะไรไปก็ตาม แต่คุณก็ตัดสินใจแล้วว่าคุณจะต่อสู้ คุณฟันธงไปแล้วค่ะว่ารักครั้งนี้คุณจะต้องการมันแบบไหนนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่ารักครั้งนี้ตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะเป็นคนควบคุมดูแลคุณนะคะ คุณจะเป็นควบคุมคนควบคุมดูแลรักครั้งนี้ คุณจะเป็นคน เขาเรียกว่าชี้นำรักครั้งนี้ว่าฉันอยากจะได้รักครั้งนี้เป็นไปยังไงนะคะ ฉันอยากจะให้รักครั้งนี้เป็นไปเป็นแบบไหน ถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการก็ตามนะคะ มันจะยังไม่เป็น ไป ตามที่คุณต้องการมันเขาเรียกว่าอะไร มันไม่สมบูรณ์แบบทุกอย่างอย่างที่เราคิดอะค่ะ แต่คุณก็ต้องแบกรับรับมันนะคะ คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขา เขาเรียกว่าเขา อุ้มผู้หญิงคนนี้เหมือนโดยที่ไม่ได้เต็มใจสักเท่าไหร่แต่เขาก็ต้องทำอะค่ะ ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นไปได้ว่ามันไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการแต่คุณก็ยอมรับมันคุณก็ต้องอยู่กับมันคุณก็รู้ คุณคุณมีความรู้สึกว่า มันทำอะไรไม่ได้อะค่ะมันก็ต้องยอมมันก็ทำทำให้มันเป็นไปเป็นไปตามน้ำไปตามเนื้อหาของมันที่มันจะเป็นไป คุณเห็นไหมคะราชาเหรียญ คุณมีทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างเพียบพร้อมหมดคุณหาเงินได้คุณทำงานเก่งคุณ ใช้ความคิดเยอะใช้ความสุขุมรอบคอบเป็นทุกอย่างแล้วก็เป็นคนเอาแต่ใจเอาแต่ใจด้วยเอาเขาเรียกว่าเอาใจคุณเป็นใหญ่ด้วยนะคะ อนาคตค่ะ The Tower ถ้าคุณ บอกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่เป็นไปตามที่คุณ คาดหวังไว้มันอาจจะพังทลายลงมาก็ได้มันอาจจะจบสิ้นลงไปก็ได้นะคะมันเป็นความรู้สึกที่ว่า ขอจบดีกว่าถ้ามันไม่เป็นไปอย่างที่คิดหรืออาจจะเป็นไปได้ว่า ถ้าเขาเข้ามาโดยที่ไม่เปิดเผยไม่ตรงไปตรงมาตัวคุณเองก็อาจจะตัด ตรงนั้นไปอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ยอมคุยกับเขาอะค่ะถ้าเกิดว่าเข้ามาแบบไม่ชัดเจนมาแบบว่าครึ่งครึ่งกลางๆมาแบบไม่เต็มร้อยคุณก็จะอยู่ของคุณได้สวยๆคุณก็จะอยู่ของคุณในแบบที่คุณ คุณก็จะอยู่ในแบบที่คุณอยู่ได้คุณจะอยู่แบบสวยๆเขาอาจจะแอบมองคุณแอบส่องคุณอาจจะแอบอิจฉาคุณก็ได้เห็นคุณมีความสุขนะคะ เขาก็จะแอบมองคุณ แต่คุณก็อยากมีความสุขค่ะ คุณมีความสุขที่จะอยู่ตรงนี้ ค่ะยังไงแล้ว คุณมีนคะคุณจะรู้สึกอยากจะ รักครั้งนี้ของคุณมันอาจจะดูไม่เต็มร้อยเขาอาจจะมาแบบไม่เต็มร้อยอาจจะมา แค่ครึ่งแค่นิดนึงอะค่ะมันบางทีก็เหมือนกับว่าเขามาแบบโผล่ๆหายๆสามวันดีสี่วันไข้มาให้คุณได้ รู้ว่าเขายังมีตัวตนอยู่อะค่ะ แต่ความรักของคุณมันคลุมเครือมากมันไม่ชัดเจนคุณเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะเขาถูกล่ามโซ่ไว้ มันเป็น The Devil อะค่ะ The Devil ก็คือความไม่ชัดเจนความคลุมเครือความคลางแคลงใจอะค่ะ มันไปไหนไม่ได้แต่มันก็จึงกลับมาที่เดิมคุณเห็นผู้หญิงคนนี้เหมือนโดนโซ่ล่ามไว้ไหมคะ ความรักของคุณก็เป็นแบบนี้ค่ะมันเป็นความลุ่มหลงมัวเมาแบบ มันยังมีกิเลสซ่อนเร้นอยู่อะค่ะ มันยังมาด้วยเขาเรียกว่ามาด้วยความที่ ต้องการผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณนะคะ แต่คุณก็จะต่อสู้ฝ่าฟันไปได้นะคะ อัศวินถือเหรียญ คุณจะต่อสู้ฝ่าฟันไปได้โดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น คุณจะต่อสู้ในแบบของคุณที่คุณจะเป็นไป คุณจะมีความรักครั้งนี้ได้ด้วยตัวของคนคุณเอง คุณจะออกแบบความรักของคุณเอง คุณจะสู้ให้มันได้อย่างที่คุณต้องการออกมาให้ได้อะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายกันนะคะว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ไพ่ขยายก็จะออกมาบอกว่า ตัวคุณคิดมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ถึงแม้ว่า มันจะเป็นเรื่องราวของ คนสองคนสามคนก็ตาม หรืออาจจะมีใครมากกว่านั้นนะคะ คุณคิดค่ะ คุณคิดว่าเขาอาจจะมีใครอยู่ เขาอาจจะรักใครอยู่ เขาอาจจะอะไรก็ตามอยู่ คุณคิด แต่คุณยังไม่เห็นความจริงอะค่ะ เห็นเห็นไหมคะ มันยังไม่ยังไม่เป็นความจริง มันเป็นแค่ความคิดของคุณ ราชินีดาบ เป็นความคิดความรู้สึกตรงนั้น ความเจ็บปวด คุณยังคิดถึงเรื่องเก่าๆที่มันเกิดขึ้นมา หรือ คุณยังคาดหวังว่า เขาคงจะมีใครสักคนอยู่ เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวดอยู่ คุณข้ามผ่านตรงนั้นไปไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่เขากัน ว่าไพ่ของเขา จะออกมาในลักษณะไหน เขา จบ เขาจบเรื่องราวอะไรบางบางอย่าง เขาก็ก็เริ่มต้นอะไรไปบางอย่างแล้วด้วย เห็นไหมคะ The Death การจบ การจบของเขา มันก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ คุณเห็น แสงอาทิตย์ที่อยู่ด้านหลังนี่ไหมคะ ถึงแม้ว่าเรื่องราวมัน ที่เกิดขึ้นมาสำหรับเขาแล้วมันจบไปแล้ว เขาได้เริ่มต้นอะไรไปแล้ว เขาได้ เริ่มทำอะไรไปหลายๆอย่างแล้ว แต่เขาก็พยายามทำให้มันชัดเจน แต่มันยังชัดเจนไม่ได้นะตอนนี้นะคะ ราชินีพระจันทร์ เขาเป็นคนคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนเก่งค่ะ แต่มันยังไม่ชัดเจน มันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้รักของคุณนั้น เขาเรียกว่าสมบูรณ์ ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เขาก็พยายามอยู่ เรามาดูไพ่สรุปของคุณกันค่ะ ไพ่สรุปของคุณ The Star ก็คือ แสงสว่าง การดูได้เป็นคู่ การจับมือกันไป การดูแลซึ่งกันและกันนะคะ แล้วคู่ของคุณก็อาจจะเป็นคู่ที่ถูกจับจ้องในวงสังคมในความรู้สึกนั้น หรืออาจจะมีใครสักคนแอบส่องแอบอิจฉาพวกคุณอยู่แอบอยากอยากจะได้ความรักครั้งนี้หรือตัวคุณเองอ่ะ อาจจะส่องคู่ของคุณอยู่ว่าเขามีใครหรือเปล่าเขา เขาแบบชัดเจนอะไรยังไงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกลึกๆในใจของคุณอีกทีนึงค่ะ ไพ่นี้นะคะมาบอกอะไรคะ เดี๋ยวเรามาบอกมาดูกัน ไพ่ใบนี้มันบอกว่าความรู้สึกของคุณนั้นเปราะบางค่ะ อ่อนไหวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ คุณรู้สึกอ่อนไหว รู้สึกอยากจะ หยุดพักนะคะ คุณเห็นเด็กน้อยที่อยู่บนใบไม้แล้วก็ไหลไปตามน้ำนะคะ ถึงแม้ว่าใบไม้มันจะไม่มั่นคง มันเป็นใบใบไม้แห้งก็ตามนะคะ มันเป็นความรู้สึกเปราะบางในใจค่ะ อืม live for fair คุณก็รู้สึกวิตกกังวลอยู่ดีอะค่ะ แต่คุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะ คุณก็อยากจะมีความสุขกับ เส้นบางๆ สายใยบางๆ ที่มีอยู่ในตอนนี้ คุณจะมีความสุขกับมัน Be be true to your heart นะคะ คุณจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่า มีหัวใจที่ มอบให้มอบสิ่งดีๆให้กับโลกนี้ให้กับเขาค่ะ คุณเห็นผู้หญิงคนนี้มีเพชรอยู่ในมือไหมคะ คุณมีค่าสำหรับเขาเขา คุณมีค่าสำหรับเขาแล้วก็คุณก็เห็นว่าเขาก็มีค่าสำหรับคุณเขาเป็น ความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้เขาอะค่ะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ ไม่ว่าตัวคุณจะเป็นเช่นไรไม่ว่าตัวเขาจะเป็นเช่นไร ถ้าคุณสองคนเป็นคู่กันแล้วนะคะ ยังไงแล้วโชคชะตาก็จะนำพาคุณสองคนให้กลับมาเจอเจอกันอีกครั้ง ในเมื่อคุณสองคนได้อยู่ด้วยกัน ก็ขอให้ ลืมอดีตนั้นไปหากใครที่ทำให้คุณเจ็บปวดหรือคุณเคยเจ็บปวดกับใครแล้ว ให้คุณกลับมาอยู่ปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันคุณมีอะไรอยู่ในมือคะคุณมีพ่อแม่พี่น้องครอบครัวลูกหลานของคุณ คุณก็ดูแลเอาใจใส่เขาให้ดี แล้วความรักทั้งหมดที่คุณมอบให้กับคนรอบข้างไป เมื่อคนรอบข้างเขาเห็นความหวังดีเห็นแสงสว่างในความรักที่คุณมีให้เขา สิ่งนั้นเขาก็จะตอบแทนคุณด้วยการที่ ดูแลแล้วก็รักคุณตอบนะคะ หากคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณก็จงรักตัวเองให้มากๆ หากคุณรักตัวเองไม่ให้มากๆนะคะ คนที่เป็นคู่ของคุณ เขาจะเห็นแสงสว่าง เห็นแสงออร่าในตัวคุณ แล้วเขาก็จะดึงดูดคนที่เป็นคู่กับคุณ คนที่เหมาะสมกับคุณเข้ามาในชีวิตค่ะ หากใครที่ไม่ใช่เขาก็จะถูก กีดกันออกไปจากโชคชะตาเองนะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้คุณอยู่กับตัวเอง แล้วก็อยู่กับปัจจุบันให้มากๆนะคะ แล้วคุณจะเห็นค่ะว่ารอบข้างคุณนั้น มีคนที่รักและหวังดีกับคุณมากแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ